မင်္ဂလာပါ สวัสดีพี่น้องทุกท่านครับผม กลับมาพบกับช่องยอมมีอีกแล้วนะครับ มาครับมาทานข้าวด้วยกันครับผม วันนี้ก็จะเป็นเมนูผัดผักบุ้งไฟแดงนะครับผม และก็ผัดเผ็ดสะโพกหมูกับน้ำพริกมะเขือเทศแบบพม่านะครับผม น่ากินมากๆเลยครับน้ำพริกเนี่ยครับ ตอนเด็กๆนี่แม่ทำให้กินประจำเลยครับผมคิดถึงแม่เลยครับตอนนี้ <laughs> มาครับมาทานข้าวด้วยกันเลยครับ ขอล้างมือก่อนเด้อ <laughs> ช่วงนี้ก็ผมหายไปหลายวันเลยนะครับ พอดีไม่ใช่ผมไม่ว่างนะครับ พอดีผมคิดเมนูไม่ออกเลยนึกเมนูไม่ออกจริงๆครับ ก็เลยจับผักผักบุ้งไฟแดงเลยครับวันนี้ <laughs> ก็คิดไม่ออกคลิปที่แล้วก็มี เอฟ ซี หลายๆท่านคอมเมนต์มาครับผม ผมหายไปหลายวันเลย <laughs> นึกว่าผมไม่ลงคลิปซะแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวต่อไปนี้ผมจะลงคลิปบ่อยๆให้ดูนะครับผม ต้องขอบคุณทุกๆคนที่ยังติดตามกันอยู่นะครับ มาครับทานข้าวด้วยกัน นี่ครับ น้ำพริกมะเขือเทศพม่าครับ ก็ผักบุ้งไฟแดง นี่ทำเองหมดเลยครับผม นี่ก็ผัดเผ็ดหมูสะโพกหมูนะครับผม ผัดเผ็ดสะโพกหมูนะครับผม อร่อยครับ มาครับพี่น้องทานด้วยกันครับ ใส่หลีครับ ซากองเนี่ยซากองเนี่ยอืมอันนี้ภาษาพม่าเรียกกระซวนเยอะโจนะครับผมกระซวนเยอะโจอันนี้ก็คือน้ำพริกมะเขือเทศใช่ไหมครับ ภาษาพม่าจะเรียกขยันเฉียนตีเทานะครับขยันเฉียนตีเทาครับอืมวันนี้ก็ <laughs> ข้าวเยอะมากเลยครับ กินหมดหรือเปล่าไม่รู้อืมอร่อยมากครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ผมด้วยนะครับผม แฟนเพจก็มีนะครับผม ผมไปเปิดแฟนเพจแล้วนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับผม ชื่อช่องเดียวกันเลยครับ อืม น้ำพริกอร่อยครับ อืม มาครับ มันเหมาะกันมากเลยครับ อร่อยจริงๆครับ เมื่อวานนี้ผมดีใจมากๆเลยครับ เอฟ ซี คอมเมนต์มาว่าผมหายหลายวันเลย <laughs> ยังมี เอฟ ซี ติดตามกันอยู่ครับ ผมดีใจมากๆเลยครับ มีกำลังใจขึ้นทันทีเลยครับผม แซ่บหลายเด้อ อืม เผ็ดหน่อยครับ สวัสดีอันนี้ก็พริก อันนี้ก็พริกเยอะเหมือนกันครับ ดูดิ พริกเต็มคาราเบลเลยครับ พริก อืม ผักบุ้งไฟแดงอร่อยครับ เริ่มเผ็ดแล้วครับ เหงื่อออก ผมนึกว่าเขาไม่หมดแล้วครับ ไม่รอดครับหมดแน่นอนครับ น้ำมูกไหล บอกแล้วไม่รอด หมดจนได้ครับ แซ่บอีหลีครับแซ่บอีหลีครับผม แซ่บจริงๆเผ็ดด้วยครับ ผักบุ้งก็ไฟแดงจริงๆครับมาแดงเลยพริกครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กำลังใจผมด้วยนะครับ ขอขอบคุณทุกๆคนที่มารับชมคลิปของผมนะครับจีซูเต็มมาเรคำยา บ๊ายบายครับผม